นี่พวกแกจะทำอะไรกันเนี่ย
ถ้าไม่อยากตายรีบหนีไปไกลเลย
พี่นุ้ย
ชบาเกิดอะไรขึ้น
ฉันหาแม่ไม่เจอเลยพี่นุ้ย
ฝากชบาด้วยรีบไปตามหาแม่
ไอ้ทุยอีกไม่กี่ชั่วโมงเอ็งจะขึ้นเวทีแล้วนะ
เร็วเกินไปแล้วนะพ่อคิดแต่จะเอาชนะพี่ทุยจนถึงต้องทำกับแม่บัวขนาดนี้เลยเหรอฮะ
เดี๋ยวเอาไว้ประชันบนเวทีก็แล้วกัน
แม่
แม่บัว
แม่บัวจ๋า
ไอ้พวกเนี้ยนั่นแหละที่จับตัวแม่บัวไปพี่
ความอดทนของกูก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะเว้ยมึงบอกมาว่าแม่กูอยู่ไหน แม่
แม่บัว
ทุยอยู่นี่แล้ว
ขอบคุณมากนะครับสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับ
พบกับนักร้องท่านต่อไปสัญญาแสงอัมพวา
ทำยังไงดีทำยังไงดีลูกทำไงดี
นั่นน่ะสิทำยังไง
เจื่อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนต์รักแม่กลอง ล่องลอยพริ้วหวานสั่นมา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน ไม่ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่เอื้ออารี เรียกร้องให้ ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออง ก่อนลาจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหลม เจื่อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรมกรุ่น หอมไอทะเลเคล้าแก้ม มนรักแม่กลองแทรกแซมคิดถึงพวงแก้มนวลสาว แม่ กลอง
จบไปแล้วครับกับบทเพลงจดหมายผิดซอง
ขอให้ถุยมาทันขอให้ถุย
ให้กับครูไพวันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
พ่อสุดยอดเลยอ่ะพ่อแค่รอบแรกนะคนยังแห่ซื้อพวงมาลัยให้พ่อเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวคอยดูรอบต่อไปนะพ่อจะจัดหนักจัดเต็มกว่านี้เอาให้ฝั่งนู้นไม่ได้แม้แต่พวงเดียวเลย
จัดไปจ้ะนี่เอาน้ำให้พ่อฉันที
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพบกับนักร้องท่านต่อไปสัญญาแสงอัมพวา
เรียก
ชื่อผมคุยแล้วครับ
ชื่อใช่ทำยังไงวะทำยังไงดีทำยังไงดีลูก
เอาไงดี
นั่นน่ะสิทำยังไง เรียกแล้วนะ อุ้ยดนตรี
อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นออกมา
ต้องกราบประทานอภัยแขกผู้มีเกียรติสักนิดหนึ่งนะครับเผอิญว่าขัดข้องทางเทคนิคบางประการนะครับรับรองว่ารออดใจอีกนิดหนึ่งได้ชมแน่นอนครับ
รอก่อนนะหนู รอแป๊บหนึ่ง
พี่ทุยไปไหนอะทำไมไม่ขึ้นไปร้องเพลง
ทุยเอาไงดีครับนะ
โอ้ยคิดสิคิดสิ
คิดไม่ออก
เฮ้ย เอียงเอ็งนั่นแหละ ขึ้นไปร้องเพลงถ่วงเวลาเลย
ผมนี่ <coughs> หมาดข้อจะน้อยกัน <coughs> โลกมันไม่เที่ยงอย่าเที่ยงพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงกล่าวทุกอย่างชั่วคราวทั้งนั้น
เพลงนี้แหละ ไปบอกนักดนตรีเล่นเพลงนี้เลยอย่าเถียงพระพุทธเจ้า
จับป้าจับป้า
ไปก่อน
ไปเลย
เริ่มได้เลยเปลี่ยน
เสียงปรบมือสักครั้งครับผม
ลืมไปหรือเปล่าว่าคนเราน่าตายเป็น ลำบากยากเข็นหรือจะเป็นบุคคลสำคั น มีหมื่นล้านรถบานเครื่องบินกับไม่มีกินดิ้นรนดังคนขอทานสุดท้ายที่หมายเดียวกันตรงนั้นคือมรณะ
เองไม่ต้องห่วงหรอก
ดิ้นรนสู้เอา
ลำวงครูไปวันยืนหนึ่งในลุ่มน้ำแม่กลองคิดจะมาเทียบข้าเหรอฝันไปเถอะ
โอ้ยทำยังไงดีลูก
นาใจเย็นๆนะ
โอ้ย
กับอยู่แบบเทวดา
นี่ นางแสน
หายใจร่าง
ฉันก็ไม่อุ่นใจอยู่ดีอะ
ตาย
อย่างมากถ่วงเวลาก็ได้แค่3 นาที
ไอ้ถุยไอ้ถุยอยู่ไหนไอ้ถุยอยู่ไหนข้าจะหัวใจวายตายอยู่แล้ว
โลกมันไม่เที่ยงอย่าเที่ยงพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงกล่าวทุกอย่างชั่วคราวทั้งนั้นทุกก็ชั่วครู่สุขก็ชั่วคราวเหมือนกันสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นสักวันมัน ก็ว่างเปล่า อยากได้ไม่หยุดที่สุดเอาไปไม่ได้ อยากดูเนื้อใครแต่ลืมให้ใจใครเขา มีอำนาจเนื้อใครทั้งพ้องอยากร้องเงินทองไม่ให้ใครเท่าจะยื้อจะแย่งจะเอาลืมคิดว่าเรา ก็ตาย เป็น
ขอบคุณครับ
เอาตีกันนะหัวคนนี้ไปเอาไอ้อย่าตีกันโอ้ยตายแล้วเจ้าหน้าที่ครับ เข้ามาแล้วครับเนี่ย
วุ่นวายไปใหญ่เลยนะ
ใหญ่เลยนะตีกันใหญ่เลยนะ
ทำยังไงล่ะทีนี้
เจ้านี่โอ้โห มีอะไรค่อยๆคุยกันครับ โอ้ใจเย็นๆนะครับโอ้โห ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
จับไปเลยครับจับไปเลย
และต้อง ขอโทษแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ
พ่อทุยอยู่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาสักทีข้ารอนานแล้วนะถ้าไม่มาเนี่ยข้าจะกลับแล้วนะใช่
ใจเย็นๆก่อนครับอย่าเพิ่งใจครับผม
พ่อทุย
มาครับ
มาได้แล้ว
ใจเย็นก่อนครับเลยครับ เดี๋ยวได้ฟังเสียงบอกทุยแน่นอนครับ
ใช่ครับ
มาได้แล้วลูก
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆมาแน่นอนครับ 100% ครับ
ขอทางหน่อยนะจ๊ะ ขอทางหน่อยจ้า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 
ฉันมาแล้วจ้า
อุ้ยพ่อทุยมาแล้ว
พวกเรา พี่ทุยมาแล้วเตรียมตัวด่วน
ไอ้ทุยมา
จ้า
มาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ฉันต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะจ๊ะ ฉันมีเหตุจำเป็นเลยมาช้า ขอโอกาสให้ฉันได้เตรียมตัว ฉันสัญญาจ้ะ ว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลย
โอ้ยอย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อย
ขอบคุณมากจ้ะ อีกนิดเดียวจ้ะแม่ ถึงหลังเวทีแล้วนะ ไหวไหมแม่
เฮ้ยพี่บัว
แม่ ฉันขอโทษนะจ๊ะแม่เจ็บมากไหม
ชบาแม่ไม่ได้เป็นอะไรมากพอทนได้
ฉันว่าแม่ไปหาหมอดีกว่านะจ๊ะแผลใหญ่ขนาดนี้ฉันเป็นห่วงแม่
เวลามันเหลือน้อยแล้วชบา อย่าพูดอะไรที่ต้องทำให้พี่เขาเสียสมาธิ ทุย
จ้ะแม่
แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่เป็นต้นเหตุทำให้ทุย
แม่ อย่าพูดอย่างนั้นสิแม่ เราสู้ด้วยกันมาทั้งชีวิตนะ จะทิ้งกันไปได้ยังไง เราสองแม่ลูก ต้องมีกันและกันตลอดเวลาสิ จริงไหมแม่
ทุย ลุยให้เต็มที่ไปเลยนะลูก ถึงเราจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย แต่จะต้องเป็นฟางที่จุดชนวนสุมไฟให้โชติช่วงไปเลย
แม่นแหละครับแม่เป็นไฟที่พร้อมแผดเผาคนเล่ๆแบบนั้นให้มันหูไปเลยว่าอย่ามาเล่นกับไฟครับ แม่นแล้ว
ได้จ้ะ วันนี้ เชสู้ให้เต็มที่
ถึงตาพ่อแล้วจ้ะสู้ๆนะจ๊ะ
ชบา จ๋า อุ้ย ชบา แกได้กลิ่นคนขี้ขลาดตาขาวแถวนี้บ้างไหมวะ อุ้ยชัดเลยจ้ะกลิ่นแรงเต็มจมูกเลยจ้ะ
เอ็งว่าใคร อีดอกแก้วอีชบา
อ้าว ยืนอยู่ตรงนี้จะว่าใครอะพี่ พ่อฉันถามจริงนะพ่อ พ่อกลัวแพ้เนี่ยจนตัวสั่นขนาดนี้เลยเหรอ ถึงขนาดต้องใช้วิธีสกปรกกับคนพิการก็ยังไม่เว้นเนี่ย
เอ็งอย่ามาปากดีแถวนี้นางดอกแก้ว
ฉันไม่กลัวพ่อหรอก ที่ฉันมาถึงที่เนี่ยฉันแค่จะมาบอกว่าฉันกับพี่ทุยพาแม่บัวกลับมาได้แล้วนะ และตอนเนี้ย พี่ทุยก็เตรียมพร้อมขึ้นเวทีแล้วด้วย พ่อใครทำกรรมอะไรไว้เนี่ยสาธุ ขอให้เวรกรรมมาติดจรวดทันทีเลย
ทุยจริงด้วยอะ
ไม่รู้ว่าคนที่โดนพรากใจ ยังมีสิทธิ์ใช้ คำว่าคิดถึงหรือ เปล่า ครั้งหนึ่งที่อัมพวาเธอให้เกียรติมาใช้คำว่าเรา ก่อนทิ้งคำว่ารักเก่า ให้คนแม่กลองกอดไว้ แผลเจ็บมากมายที่ใจเฝ้าจำเจ็บบวกเจ็บคือช้ำยิ่งจำยิ่งเจอช้ำใหม่ อัมพวาทุกจุดนัดเรา ต้องเป็นจุดเหงาเมื่อเธอร้างไป แต่คนที่เขามีใหม่ หัวใจคงลืมภาพจำคนใจไร้คู่ ไม่ต่างกับปลาทู คอหัก หน้าความจนเพื่อนมาทัก ไปตรวจคอให้หมอ ช่วยดาม อยากสูบเอาน้ำแม่กลองจนแห้งกรังไปล้างใจดำๆเพื่อเธอเจอซากความทรงจำ กับคนช้ำที่อัมพวา ฝากเพลงแม่กลองให้ดังก้องไป เก็บซากความหวั่นไหว ไปซ่อนให้ไกลลับตา อย่าให้เห็นร่องรอยยับเยินเพื่อบังเอิญเธอควงเขามา คนช้ำที่อัมพวา จะได้ปันนา ยิ้มรับเธอ เนียนเนียน
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเวรกรรมเนี่ย มันจะติดจรวดทันตาขนาดนี้
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากนะครับ
เสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ
เพี้ยนผมครับเพี้ยนผม
พี่บัวได้ยินไหมคะคนชอบไอ้ถุยร้องเพลง เอาอีก
ได้ยินได้ยิน ไอ้ถุยทำสำเร็จแล้วนะ
แม่นละครับแม่ ลูกแม่นี่ เก่งที่สุดเลยครับสมกับเป็นหมูบัก เอี้ยงอีหลีครับ
ท่านนายอำเภอครับ แฟนๆอยากจะสดับรับฟังอีกสักบทเพลง จะอนุญาตไหมครับ
เอาเลย
ขอบคุณนะคะ
ครูจ๋า คนดูอ่ะแห่คล้องพวงมาลัยไอ้ถุยกันจนล้นคอเลยจ้ะ
ใช่จ้ะครูแล้วแถมคนดูนะเฮลั่นเลยอยากให้ไอ้ถุยมันร้องต่อจ้า
พ่อ
มันถึงรอบข้าแล้วนะ ข้าจะไปทวงบัลลังก์
ครูจ้ะใจเย็นจ้ะครูคือนายอำเภอท่านอนุญาตแล้วจ้ะพอดีเห็นคนดูเขาสนุกก็เลยไม่อยากขัดจังหวะจ้ะเลยให้ไอ้ทุยมันร้องต่อส่วนของครูร้องรอบต่อไปอะจ้ะ
ได้ยินมาว่าฝั่งนู้นสดกว่า สนุกกว่าฝั่งนี้เยอะเลยจ้ะ
โถ่ไว้
เนี่ยแหละนะ เวรกรรมติดจรวดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองไวทันตาเห็นจริงๆเลยว่ะชบา
อีดอกแก้วมึง
พี่คิดเหรอว่าพวกฉันจะยอมให้รังแกตลอดน่ะที่พวกฉันมาที่เนี่ยเพราะพวกฉันจะมาเอาคืนต่างหาก
ไปจับมันให้ฉันตบเดี๋ยวนี้ไปสิ
เข้ามาเลย อีดอกแก้วพร้อมจัดให้แล้ว
หยุดแล้วนะดอกแก้ว
ทีนี้ทำกลัวเหรอพ่อกรรมอะไรที่พ่อทำกับแม่บัวไว้ฉันติดจรวดมาส่งให้ถึงที่แล้วใช่ปะจัดไปจ้ะ
หยุด
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นางดอกแก้ว แสบนักเองอะ
เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนต์รักแม่กลอง ล่องลอยพริ้วหวานสร้าง
หมูผมครับหมูผม
มา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนรักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน พี่ต้องจากลาขวัญตานิ่มน้อง ไม่ลืมลาสาวแม่กลองต้องทวนหวนมา สักวัน กลิ่น เนื้อนางไม่จางสัมพันธ์ เราสองล่องเรือร่วมกันร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่ กลอง ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่เอื้ออารี เรียกร้องให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออ ก็ลาจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแล้ว เจื่อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรมกรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก้ม มนรักแม่กลองแทรกแซมคิดถึงพวงแก้มนวลสาว แม่ กลอง
ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า
ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบา